เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็อยู่ผม Xzis กันเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการรำ Florentino นะครับทุกคนก็วิธีการรำ Florentino เนี่ยก็ รำค่อนข้างง่ายเลยนะครับทุกคนถ้าใครเล่นบ่อยๆเนี่ยก็ง่ายเลยนะทุกคนถ้าใครยังเล่นไม่ค่อยบ่อยหรือว่ากำลังจะฝึกเล่นเนี่ยก็ดูคลิปนี้ไปได้นะครับทุกคนผมก็จะสอนแบบค่อนข้างละเอียดเลยแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็อาจจะไม่นานมากนะฮะทุกคนก็อาจจะเอาตอนเอาตามที่ผมแบบเข้าใจแล้วกันนะครับผมก็อาจจะสอนแค่คลาสสิกคลาสสิกเบื้องต้นพอแล้วกันนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังติดตัวก่อนนะครับพลังติดตัวหรือว่า skill ติดตัวของมันนะครับก็จะเป็น Enchant Shot สีแดงๆตรงนี้ทุกคนเห็นไหมอันนี้นะครับเมื่อเวลาเราไม่ได้เข้า fight เนี่ยหรือว่าเราไม่ได้ต่อสู้เนี่ยเขาจะมี passive ตรงนี้ขึ้นมานะครับ passive ของเขาเนี่ยเวลาเราอยู่ใกล้ศัตรูนะครับแล้วกดปุ่มต่อยเนี่ยเขาจะพุ่งไปแทงศัตรูแบบนี้นะถ้าเราอยู่ใกล้ป้อมเนี่ยก็จะพุ่งไปแทงป้อมนะครับถ้าใกล้ creep ก็แทง creep นั่นเองนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะส่วนวิธีปาดอกของเขาเนี่ยทุกคนก็ต้องจำวิธีการปาดอกของเขาให้ได้ก่อนนะครับเวลาเราปาดอกไปเนี่ยดอกเขาจะเป็นแบบสามเหลี่ยมนะทุกคนสามเหลี่ยมรูปรถเบนซ์แบบนี้เลยนะนี่เห็นไหมครับเราก็ลองฝึกแบบทิศทางฝึกปาดอกไปนะครับแล้วก็จำทิศทางดอกให้ได้นะครับฟอเรนเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยแล้วถ้าเราเก็บดอกไม่ได้เนี่ยคือจบเลยนะทุกคนคือมันจะทำอะไรไม่ได้เลยนะถ้าเราแบบต่อดอกไม่ได้นะครับทุกคนมันจะทำอะไรยากนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการรำเลยนะถ้าเราปาใกล้เนี่ยดอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับสามเหลี่ยมแบบนี้ถ้าเราปาใกล้แบบใกล้ข้างหน้าเราเนี่ยดอกก็จะตกเข้าไปที่ตัวเราเลยนะครับดอกแรกอ่ะแต่ถ้าเราปาใกล้เกินเนี่ยดอกก็จะไปอยู่ข้างหลังเรานะครับเห็นไหมแบบนี้เลยนะทุกคนนี่ทุกคนก็พยายามฝึกปาดอกก่อนนะครับ ก็ฝึกปาดอกให้แม่นก่อนนะอ่าหรือว่าถ้าใครปาดอกแม่นแล้วอยากจะลองฝึกรำนะครับก็มาลองดูกันนะครับวิธีการรำเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยทำการปาดอกไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็กดปุ่มต่อยนะครับแล้วก็ skill สองโยกอนาล็อกทางขวาแล้วก็ต่อยแล้วก็อนาล็อกทางซ้ายนะครับทุกคนงงไหมอ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายใหม่นะครับก็คือเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ค่อยรำให้ทุกคนดูอ่าทุกคนก็คือปาดอกไปนะครับแล้วก็กดปุ่มต่อยแล้วก็กด skill สองโยกอนาล็อกไปทางขวาแล้วก็กดต่อย skill สองโยกอนาล็อกทางซ้าย ทางซ้ายนะทุกคนก็ถ้าพูดลิ้นพันเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปนานผมอาจจะพูดแบบงงๆหน่อยก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยแล้วกันนะครับนี่ทุกคนก็คือ skill หนึ่งต่อยสองโยกต่อยสองโยกอ่ะ ให้ทุกคนจำแค่นี้พอนะครับ skill หนึ่งต่อยสองโยกต่อยสองโยกต่อยสองโยกอ่ะ skill หนึ่งต่อยสองโยกต่อยสองโยกต่อยสองโยกอ่ะ ทุกคนก็คือ skill หนึ่งไปนะครับแล้วก็ให้ทุกคนทำการกดปุ่มต่อยแล้วก็กด skill สองโยกอนาล็อกไปทางขวาแล้วก็กดปุ่มต่อยโยกอนาล็อกไปทางซ้ายอ่ะ skill สองแล้วก็โยกอนาล็อกไปทางซ้ายนะทุกคน ก็ทุกคนลองดูนะครับลองดูช้าๆนะ อ่าผมจะทำให้ดูใหม่นะครับปาดอกต่อย skill สองโยกอ่ะต่อย skill สองโยกแบบนี้นะครับทุกคน ทุกคนคงจะไม่งงเนาะก็ทำแรกๆเนี่ยก็ต้องลองฝึกไปก่อนนะครับก็ปาดอกแล้วก็ต่อยสองโยกต่อยสองโยกแบบนี้อ่า โยกเนี่ยวิธีการโยกเราจะปล่อยนิ้วหรือว่าไม่ปล่อยนิ้วก็ได้นะครับแล้วแต่เราเอาตามที่เราถนัดเลยนะตอนแรกเนี่ยผมก็แบบโยกแบบไม่ต้องปล่อยนิ้วนะตอนแรกตอนแรกผมไม่ปล่อยนิ้วนะทุกคนตอนแรกผมลากไปเลยนะครับพอเราทำไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่ามันจะชินนะมันจะชินแบบมันจะรู้สึกอยากปล่อยนิ้วนะทุกคนอ่ะก็ให้ทุกคนทำตามที่ทุกคนถนัดไปก่อนนะครับถ้าเราทำได้แล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะแบบนี้เลยนะทุกคนมันจะต่อเนื่องแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะถ้าใครทำได้ ulti ก็จะแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยทุกคนก็ skill หนึ่งนะครับแล้วก็ต่อยแล้วก็สองแล้วก็โยกแล้วก็ต่อยสองโยกอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองกดตามที่ผมบอกนะครับก็คือ skill หนึ่งต่อยสองโยกต่อยสองโยกต่อยสองโยกอ่ะทุกคนเห็นไหมว่าผมจะกดตามที่ผมพูดเลยนะครับ skill หนึ่งต่อยสองโยกต่อยสองโยกต่อยสองโยก skill หนึ่งต่อยสองโยกต่อยสองโยกต่อยสองโยกเห็นไหมครับ ulti อ่าแล้วก็สไลด์ออกมาวิธี ulti นะครับ ulti ผมจะชอบแบบมาเก็บดอกข้างหลังก่อนนะครับก็คืออ่าทุกคนเห็นเห็น ulti ไหมผมกด ulti ไปแล้วผมจะลากแบบลากอนาล็อกมาแบบมาฝั่งแบบฝั่งถอยหลังนะทุกคนดูนะปึ๊บอ่ามันจะทำให้การแบบพุ่งเก็บพุ่งกลับไปหาดอกข้างหลังเห็นปะเห็นปะ ปึ๊บมันจะทำให้เราเนี่ยทำการมันจะแบบมันจะแบบสำหรับผมผมมองว่ามันง่ายดีนะ ปึ๊บอ่ะเวลาผมเวลาผมใช้อ่ะ ulti ผมก็จะชอบแบบ เวลาผมใช้ ulti ใช่ไหมผมก็จะชอบแบบนี้เลยทุกคน ผมก็จะชอบแบบเนี้ย บางที ulti ผมก็แบบนี้เลยนะครับแล้วแล้วแต่แบบมันแล้วแต่รอบนะทุกคนอันนี้คือการรำมันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะทุกคนก็ถ้าใครรำไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะแบบ มันมันจะรำได้หลายแบบนะทุกคนถ้าใครรำแบบรำไปเรื่อยๆค่อยๆรำไปฝึกไปเรื่อยๆนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวิธีการรำFlorentinoนะก็เดี๋ยวผมจะลองสาธิตได้ดูอีกรอบหนึ่งก็คือ skill หนึ่งต่อยสองโยกต่อยสองโยกต่อยสองโยกแบบนี้ครับ skill หนึ่งต่อยสองโยกต่อยสองโยกต่อยสองโยกแบบนี้อ่ะ skill หนึ่งต่อยสองโยกต่อยสองโยกต่อยสองโยก skill หนึ่งต่อยสองโยกต่อยสองโยกต่อยสองโยก มา skill หนึ่งแล้วก็กดปุ่มต่อยแล้วก็กด skill สองโยกอนาล็อกแล้วก็กดปุ่มต่อยโยกอนาล็อกเราจะโยกซ้ายโยกขวาก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่เราเราถนัดเลยนะอ่ะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนเอาเป็นว่าใครชอบใจคลิปนี้เนี่ยผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ